ขอเลยว่าไปมื้อนี้ถ้าเว้า
สิบอกกับพ่อกับแม่เพิ่นอยู่บ่
บอกกับพ่อกับแม่เพิ่นถ้าแม่เพิ่นตกลงก็สิขอเอาในมื้อนี้เลย
โอ้
มัดหัวมัดแขนเอาในมื้อนี้เลย
แม่นอยู่
ครับ
ก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็เตรียมพร้อมเนาะอ้ายเนาะ
เตรียมพร้อม ถ้าเรียกสูงหลายก็สู้บ่ไหวแล้วแต่เรียกพอให้พอดีเฮาก็
ถ้าว่าเรียกประมาณจักเท่าไหร่เนาะอ้ายจังสิสู้ไหวประมาณนี้อ้ายสิพอสู้ซนนะ
จัก 50,000นี่ก็สิสู้ไหวอยู่แต่
จัก50,000นี่คือขอเลยมื้อนี้
ครับ
โอ้
สมมุติว่าเพิ่นมีทองได้สะอ้าย
โดย
ทองก็ซื้อมาแล้ว
สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเนาะหรือว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศ ก็มาพบมาพ้อกับสาววาสนา Channel ตอนเวลาเช้าๆวันนี้เนาะทางอ้ายแสวงเพิ่นก็มาฮอดเฮือนสาวาเป็นที่เรียบร้อยก็สิได้ พาหนุ่มแสวงไปหาดำนาซอสาวโสดมื้อนี้เนาะกะบ่สาวโสดคนใดก็รอรุ่นติดตามตอนต่อไปเนาะเพราะว่ามื้อนี้จะเกาะไปกันพาขึ้นไปทั้งวันมื้อนี้ก็สิ อันมื้อนี้ฝนตกเนาะก็เดินทางก็คือสิลำบากลำบน FC ก็ติดตามตอนต่อไป เพราะว่าต้องไปข้ามห้วยข้ามห้องทางหน้าผู้สาวโสดคนที่พาไปเนาะแต่ก็ยังบ่บอกว่าเป็นหน้าสาวคนใดให้ FC รุ่นกันในคลิปต่อๆไปอีกเนาะตอนนี้ทางอ้ายขึ้นก็เตรียมพร้อมเรียบร้อยเนาะก็สิถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งคลิปหนึงว่าทางอ้ายขึ้นน่ะซื้อไปซื้อหยังแน่ไปเฮ็ดให้ทางหน้าสาวโสดกินซื้อหยังแน่ไปฝากไปตอนที่ว่า บองลำนาเนาะเป็นจังใดกับเป็นกำลังใจให้ทางสาวาสนาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะตอนนี้น่ะสาวาสนาก็ยังบวมคือเก่าเนาะเพราะว่ายังเจ็บอยู่คือเก่าพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ เพราะว่าก็สิเป็นซิวอ้วนอื่นคือว่าอะไรเนาะแต่ว่าก็จำเป็นต้องได้ออกอากาศพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะเพราะว่า FC ก็อยากเห็นหน้าสาวาสนานำมาแหละเนาะ โดยป้าเข้าไป ทักทายทางอ้ายกันเลยตอนนี้กันอยู่น้ำรถเนาะตอนนี้เนาะโดย
สบาย
สบายดีเนาะ
สบายดีอีกเทื่อหนึง
โดย
เช้าวันนี้เนาะ
มาแต่เช้าเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
วันนี้แต่งตัวรอสิไปทางไหนอีกเด้มื้อนี้
ไปทางไหนมื้อนี้อ้าย
ไปหาสาวแอน
ป้าสิไปหาสาวแอนบ่นี่นะ
ใช่
ขึ้นดังจากขึ้นคุยกันเมื่อคืนนี่แสดงว่า เขาข้อกันเนาะ
เข้าใจ
ครับ
ว่าซั่นนะ
ไปหาสาวแอนน่ะไปฮอดเฮือนมุกฮอดหน้ากันว่าเดี๋ยวนี้นะ
บุกฮอดหน้าเลยบุกน้ำร้อยตม
บ่ได้สน
น้ำน้อยตม
น้ำมากปานใดก็บ่ได้สน
บ่
ทีมงานเฮาท่อตอนแรกเนาะบัดนี้สิบ่ท่อแล้วเพออ้ายขึ้นใจสู่เนาะ
แม่นอาจจะ
ก็สิสู้น้ำคน <laughs> ต้องพาขึ้นดุยเนาะ
แม่น
ป้าได้ซื้ออย่างแน่วันนี้นะไปหาทางน้องแอน
ซื้อหลายอย่างซื้อปลาซื้อข้าวปุ้น
ป้ายังให้ FC อยู่เนาะ
น้องเลยเนาะ
ป้ามันหนักเครื่องแม่นเบิดกระต้มขนม
ครับ
ข้าวปุ้นก็คือขนมจีนเนาะจักโลไอ้จักโล
สาม
สาม
แล้วกับปลาจักโลปลานะ
ปลาก็สาม
ปลาอย่างละสามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มีกระลายโล
เครื่องมาจอกมาแจกเนาะโอ้
เครื่องปรุงทุกอย่างให้พี่น้องเลยเอาผ้าเอาไปเนาะ
โดยบัตรที่
จะหาไป
ครบสุดบ่ต้องให้ไปยุ่งยากกับหน้าขึ้นเลยเนาะมีแต่ว่าเตรียมพร้อมเรียบร้อย
ครับ
ไปกะ
ไอ้หน้าเพิ่นเนี่ยพูดแล้วว่าใกล้หรือไกล
ยังบ่ฮู้คือกัน
ຢ່າງໜ້ອຍນະ 5 กิโล
ครับ
เนี่ย ไหวบ่ ย่างไหวบ่
ไหว ส่ำนี้ยังใกล้อยู่ คิดว่า
5 กิโลนะ
ครับ
โอ้
บาดนี้ทีมงานคนใดเด้สิได้หาบเครื่องซอยขึ้นบาดนี้เนาะ สาววาสนาบ่ได้หาบซอยได้
ก็หิ้วคนละไม้คนละมือนะ หามเอานำเนาะ
สาววาสนาถ่ายแยงไปอย่างเดียว ให้น้องแอนนากับอ้ายขึ้นเลิศ อันหามซอยกันเนาะ เพราะว่าฮักแพงกันนี่ต้องหามซอยกัน หนักส่ำใดก็เอาส่ำซอยกัน
ครับ
จุดประสงค์สิไปมื้อนี้เนาะอ้าย
ไปมื้อนี้
ไปเที่ยวหลิ้นบ่ หรือว่า
ไปเที่ยวหลิ้นนำ ไป
โอ้
ไปแบบหาทั้งพ่อทั้งแม่น้องแอนนานำ
ทั้งแม่ ไปพบพ่อพบแม่เพิ่นบ่
ครับ
ทางอ้ายเพิ่นก็แบบว่าอยากเข้าหาพ่อแม่เพิ่นนำเนาะ เพราะว่าอยากจีบลูกสาวเพิ่น แม่น ก็ต้องเห็นพ่อเห็นแม่ แม่นนะวะ
ครับ
ทางอ้ายเพิ่นนี่ก็มีใจให้น้องแอนนาแล้วเนาะ
โดย โดย
ครับ
คือสิอยากปั้นหัวใจของน้องแอนนาแหละเบิ่งนั่นเนาะ
โดย ขอให้สมหวังเนาะ
แม่น
ทางน้องแอนนาก็คือสิพอมีอยู่แหละ เพราะว่าตามเห็นอาการที่ออกมาเมื่อวานนี่เนาะ
โดย
ทางอ้ายรู้สึกแนวใดซะ อันน้องแอนนาโอ้ลมนำ
ก็รู้สึกว่าเพิ่นสิคิดมักคิดฮักผมอยู่
อ๋อ หลังจาก
ผมก็สงสารเพิ่นคือกัน
โดยหลังจากที่มาหาสาวโสดหลายๆคนที่ว่าอ้ายผ่านมาน่ะ น้องแอนนานี่เป็นแนวใดอ้าย
ถูกใจ
ถูกใจพิเศษกว่าหมู่
ครับ พิเศษ ประทับใจเป็นพิเศษ
คำเว้าคำจาก็ถือว่า
ครับ คำเว้าคำจา
เว้ายิ้มแย้มแจ่มใส
ยิ้มแย้ม
คือเว้าเรื่องจริงเนาะอ้ายเนาะ
เว้าเรื่องจริงเนาะ
ครับ เว้าเรื่องจริง
โดย
พอขึ้นหาสาวโสดมาหลายๆคนกับแบบน้องแอนนาก็เป็นคนที่ใส่ใจขึ้นกว่าหมู่แบบนี้ซั่นซะ
ครับผม
เข้าใจคุยเข้าใจเว้าเนาะ
แม่นอยู่ แม่นอยู่
ก็แสดงว่าน้องแอนนาก็
น้องแอนนานี่คือเข้าใจเร็ว
แม่น
แม่น
คนอื่นนี่จักสิเป็นจังใด ไปลอยๆ
โอ้ แต่น้องแอนนานี่คือ
ครับ
เว้ากันภายใน
น้องแอนนานี่เว้าคำเดียวก็เป็นคำเดียวไปเลย
อ๋อ
มันถึงนิสัยกัน ยังอ้ายนี่ก็เว้าคำเดียวคือกัน
อ๋อ
ถ้าเว้าหลายคำก็บ่ค่อยมักปานใด มีแต่แบบว่ารอไปก่อน เบิ่งใจไปก่อน จับใจกับใจยามใดล่ะบัดนี้
อ๋อ ทางน้องแอนนายังบ่ได้ให้คำตอบแบบนี้เนาะ
ครับ
ก็เลยว่า ก็น้องแอนนายังบ่ได้บอกว่า คุยกันไปก่อน น้องแอนนายังบ่เว้าเลยเนาะ
บ่เว้า เพิ่นว่าเอาก็เอา
อ๋อ มีแต่ว่า
มันตรงกับหัวใจอ้ายเป๊ะเลย คันว่าเอาก็เอา
มีแต่ว่าทางอ้ายพร้อมเนาะ
ครับ
คำอ้ายสิมาขอมาแต่งเพิ่นนี่ เพิ่นก็สิพร้อมเนาะ
ครับ ครับ
ขอให้เป็นจริง มีแต่ความขึ้นอยู่กับอ้ายเท่านั้นแหละบาดนี้นะ
แม่น จังได๋อ้ายสิขอเลยว่าไปมื้อนี้ ถ้าเว้า
สิเว้ากับพ่อกับแม่เพิ่นอยู่บ่
บอกกับพ่อกับแม่เพิ่น ถ้าแม่เพิ่นตกลงก็สิขอเอาในมื้อนี้เลย
โอ้
ว้าว
มัดหัวมัดแขน เอาในมื้อนี้เลย
แม่นอยู่
โดย
ครับ
ก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็เตรียมพร้อมเนาะอ้ายเนาะ
เตรียมพร้อม
เตรียมพร้อม โอ้
คำบานมื้ออื่นนี่สิเข้าพรรษาได้นี่
แม่นต้องเอาก่อนพรรษาอ้ายเนาะ
แม่น ต้องเอาก่อนพรรษานี่ก่อนเลย
ก่อนพรรษามื้อหนึ่งก็ได้
เนาะ พ่อแม่เพิ่นว่าให้มันสิเข้าพรรษาเด้เนาะ
ครับ
อ้าย ถ้าว่าพ่อแม่เพิ่นเรียกค่าดองสินสอดแบบสูงๆ แม่ประมาณนี้ก็สิสู้ไหวอยู่บ่
ถ้าเรียกสูงหลายก็สู้บ่ไหวแล้ว แต่เรียกพอให้พอดีเฮาก็
ถ้าว่าเรียกประมาณจักเท่าใดเนาะอ้าย จังสิสู้ไหวประมาณนี้ อ้ายสิพอสู้ชน
จัก 50,000 นี่ก็สิสู้ไหวอยู่ แต่
จัก 50,000 นี่ ครับ คือขอเลยมื้อนี้
ครับ
โอ้
สมมุติว่าเพิ่นมีทองได้ซะอ้าย
โดย โดย โดย
ทองก็ซื้อมาแล้ว
ทองก็ซื้อมาแล้ว
ก็ต้องมีอยู่แล้วทองนี่เนาะ
ครับ
พร้อมเส้ง 50,000 พร้อมมีทองพร้อมเนาะ
แต่ 50,000 บ่ทันได้เส้งดอกตัวนี้
โดย
ถ้าไปพุ้นมันเบิดเงิน 30,000 กลับมานี่มีเงิน 30,000
โดย
สิขอติดเพิ่นไว้ ถ้าเพิ่นว่าเอา 50,000 สิขอติดไว้จัก 30,000 10,000 ก็สิเอาเลี้ยงจุนเจือครอบครัวเพิ่นไว้ก่อน เวลาเฮาไปน่ะมันก็มี
เจ้า
มีเงินติดตัวอยู่นี่ 30,000
อ๋อ คล้ายๆ แบบอ้ายเพิ่นนี่ ครับ บ่ได้พกเงินมาหลายปานนั้น ครับ พอได้ใช้จ่าย บ่ได้คิดว่า ครับ ถ้าเอาเมียเดี๋ยวจะกลับไปไทยได้จังว่ากันอีก
เออ จังว่า
เรื่องหนึ่ง
จังเนาะ สิส่งโอนเงินมาให้
แบบกะทันหันก็บ่ได้แม่นความอ้ายเพิ่นเนาะ
ครับ
ไผสิเอาเงินมาหลายแท้เนาะ
แม่น
ก็บ่ว่าดอก
อย่าแม่น บ่เป็นหยัง ก็ได้เว้าตกลงให้เข้าใจกันเนาะ
แต่มื้อนี้ปลงได้อยู่ 20,000 กับทองอีกเส้นหนึ่ง
โอ้ โดย โดย โดย
ทองเส้นนั้นก็ซื้อมาหมื่นกับ 1,000
อ๋อ หมื่นกับ 1,000
แสดงว่า 2 สลึง
ครับ สลึงเดียว สลึงเดียว
50 ตังค์ไหมอ้ายเอ้ย
ฮะ
แม่นอยู่
50 ตังค์
สลึงเดียวแม่นความลาว
แม่นบ่
แม่น หนึ่งสลึงเดียว
เดี๋ยวจะเอามาให้เบิ่งดอก
ห้าม 50 ตังค์ 20,000 ปลายเนาะ
แม่น แม่น 50 ตังค์ อันสลึงหนึ่ง พ่อแม่พี่น้องอะเนาะ
เดี๋ยวมาให้เบิ่ง
คือทางอ้ายแสวงเพิ่นก็เตรียมพร้อมแล้วเนาะ
เตรียมพร้อมไว้ก่อน
เตรียมพร้อมมาใส่น้องแอนนาว่าซั่นๆ เนาะ
สมมุติว่าเนาะ ถ้าเงินบ่พอ ถ้าเพิ่นเว้าเพิ่มขึ้นอีก
ครับ
60,000 หรือว่า 70,000 จังนี้ก็ ครับ จังขอผ่อนขึ้นไปอีก จังฮอด ครับ เมื่อฮอดบ้านจังว่ากันใหม่อีกเนาะอ้าย แต่มื้อนี้ก็มีปลงเรียบร้อยเนาะ
โดย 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 มื้อนี้ก็เรื่องอาหารการกินเฮาก็ซื้อมาครบแล้วเนาะอ้ายเนาะ
โดย
เรื่องเงินเรื่องทองถ้ากลับไปบ้านแล้วก็สิบ่ยากปานใดดอก
เพราะว่าตอนนี้อยู่นี่มันบ่สามารถกดได้โอนได้เนาะอ้ายเนาะ
แม่นอยู่
ต้องอ้ายต้องกลับไปพังนั่น เดี๋ยวค่อยบ้านเพิ่น พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เพิ่นก็ง่ายอยู่แล้ว
แม่น ง่ายอยู่
เพราะแถวนี้ก็บ่ได้มีธนาคารที่ให้เบิกเนาะ
นี่ก็ทางอ้ายเพิ่นก็พูดเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ดีเนาะ
แม่น
ที่เชื่อถือพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
แบบคล้ายๆ อันนี้น่ะ เพิ่นสิเอาจริงจังเลย แม่น แสดงว่าเพิ่นลมนี่เริ่มถืกคอชะตากันหลายเติบเนาะ พ่อน้องพ่อหน้าเนาะ
แม่น แม่น
หลังจาก
อย่าไปลมโดน ค่ะ ที่ฮักมักกัน
แม่นอยู่
ลมโดนก็มันก็คันที่ออกหนีจากกันมันก็คราวเดียวหนึ่ง
โอ้
โดย
แต่ถ้าองค์สิอยู่ไปจนเฒ่าก็มี
โดย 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 ก็อนุญาตถามได้อีกอย่างหนึ่งนะ ก็ตามหารักมานี่ก็จักเดือนนะอ้าย เพื่อสิเจอรักจักเดือนแล้ว
รักที่ฮักจริงแท้
โดย
ก็จะเจอนี่แหละน้องแอนนาเนี่ย
ก็แต่อ้ายตามมานี่ก็หลายเดือน ครับ หลายปีเนาะ
มันหลายเดือนแล้ว 3 ปีแล้ว
โอ้
ตามมาตลอดเลยบ่อ้าย
ตามหารักตลอด แต่
เพราะว่ายังบ่เจอ มาประเทศลาวครั้งนั้นก็มาตามหาก็ยังบ่เจอเนาะอ้ายเนาะ
ยังบ่เจอ
ก็เลยกลับก่อน มาฮวดนี้สิเอาให้เจอ
ครับ เอาให้เจอ
มี FC หลายๆ ท่านเพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามา ถ้าบ่ได้เมียกลับไทยนี่บ่ต้องกลับเลย หนุ่มแสวงเอ้ย เพิ่นว่าเนาะ ให้ได้เมียสะก่อนจังกลับไทยเด้อ เพิ่นว่าเนาะ
ก็เอาจริง
เพิ่นเอาจริงเด้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็เพิ่นว่าถ้าหนุ่มแสวงได้นี่ คือว่าหนุ่มสูงวัยอยู่ประเทศไทยแล้วสิหลั่งมาอยู่ประเทศลาวเบิด เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นเว้าคอมเมนต์หยอกกันหั้นนะ
ดี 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 แม่น
กันนั่นแหละก็อยากให้เป็นตัวอย่างให้อ้ายเพิ่นสมหวังเนาะ อันพ่อน้องพ่อหน้าเนาะ
โดย โดย
จะได้มีหนุ่มๆหลายท่านมาเที่ยวมาเด่น
แม่น แบบ บ่เป็นจั่งใดอ้าย การที่มาฝั่งลาวนี่ก็ยุ่งยากบ่ ยุ่งยากบ่
ถ้าข้ามด่านมันก็บ่ยุ่งยากเท่าใด ถ้าเฮาเฮ็ดถูกต้อง เฮาทำ เฮาเฮ็ดไว้ก่อน เฮามาเฮาก็ผ่านไปเลย มาผ่านไปเลย ตอกไว้ ตอกไว้
โดย โดย
โดย
ก็บ่ยุ่งบ่ยาก
ก็คือทางมีทาง FC เว้าว่าระวังหั้นระวังนี่นะ ถือว่าอ้ายนี่มาถูกต้องตามกฎหมายเนาะ
ครับ
มีพาสปอร์ตครบเรียบร้อย
ครบเรียบร้อย
พาสปอร์ตรถเรียบร้อย
เรียบร้อย
ประกันนั่นประกันนี่เรียบร้อย
ประกันนั่นเรียบร้อยหมด
ทั้งเอกสารคนทั้งเอกสารรถนี่ ครับ ครบเรียบร้อย
ครบเรียบร้อย บ่มีปัญหา
บ่มีผิดกฎหมายหยัง
บ่มีผิดกฎหมายหยัง
โดยมาด้วยบริสุทธิ์เนาะ
แม่น มา
ถ้าอันนั้นข้ามบ่ถืกกฎหมายคือสิข้ามมาบ่ได้ เพราะว่าข้ามด่านมาเพิ่นก็ตรวจสอบคักแน่เนาะ
ครับผม
ทาง ตม. เพิ่น
ตรวจคักอยู่
โดย โดย
โดย โดย
ก็มื้อนั่นกับมื้อวานคือมื้อใดมา เฮาไปพุ้น
ไปทางไหนอ้าย
อ้ายไป อ้ายกลับมาที่ว่าหลงทางแม่น อ๋อ มื้อวานนี่ ตำรวจตรวจ
ตรวจเพิ่นก็ว่าแนวใดอ้าย
เพิ่นว่าถูกต้อง บ่ผิดกฎหมายไปได้
เพิ่นก็ถูกต้อง เพิ่นกวดเบิ่ง เพิ่นเห็นป้ายของอ้าย รถป้ายไทยเนาะ เพิ่นก็ขอตรวจเบิ่ง
เห็นป้ายไป จักหน่อยก็สิกลับมาดอก ก็กลับมาพอดี ตำรวจมันตรวจยืนซึบลึบอยู่ ทั้งแม่ญิงผู้ชาย
เพราะว่าเพิ่นก็ถูกต้องแล้ว เพิ่นก็บ่เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังบ่ได้ เพิ่นก็เฮ็ดตามกฎหมายเนาะ
โดย
เพราะว่ามีหลายๆท่านเว้ามาหั้นนะ ก็คือว่า
ผมย้านมึงเว้านี่ เว้าอยู่ แต่สู้ผู้มาบ่ได้ดอก
แม่นอยู่
เออ สู้ประกันบ่ได้
เพราะว่าลางคนหรือว่าอ้าย โอ้ย เป็นบ้าบ่อย่างนั้นอย่างนี้ มันบ่แม่นว่าเป็นบ้าเนาะ ถ้าคนเป็นบ้าคือสิบ่มาฮอดประเทศลาวเนาะ อ้ายเนาะ
บ่
อันนี้
คนเก่งนั่นล่ะที่จังมาประเทศลาวได้
ถูกต้องที่เจ้าว่า
คนมีปัญญา
แม่น ถ้าบ่มีปัญญาคือสิบ่มาฮอดนะ หาประเทศลาวฮอด
เฮาบ่จักเดี๋ยวๆเนาะ
แม่นอยู่ อันนี้เพิ่นเอารถเอาราง หรือว่ามาฮอดสาวลาวทุกคนเพิ่นก็ได้เห็น ถือว่าเพิ่นนี่สุดยอดเนาะ
โดย
ครับ
นี่ก็ใจว่าคนเก่งแล้วก็ใจใหญ่อีกเนาะ
แม่นอยู่ค่ะ บ่ใจคือสิบ่ได้มาให้อัน FC เฮ็ด
บ่ได้มา
แสดงความบันเทิงให้ FC เบิ่งเนาะ
ครับ ผู้ใจน้อยใจเสาะนี่ข้ามมาบ่ได้
แม่น
แม่นอยู่
แล้วคนนี้เอารถฝากไว้ก็บ่กล้ามา รถเพิ่นบ่สดก็บ่ฮู้ รถบ่สดมาบ่ได้เด้
แม่นอยู่ ต้องผ่อนฮวดเบิดเท่านั้นเนาะ
ผ่อนงวดเบิดประมาณ 3 เดือน
โดย
จังข้ามได้
โดย
หรือว่าอันป้ายแดงนี่ก็ซื้อมาใหม่ หรือว่าจ่ายสดก็ตาม ถ้ามันบ่ครบ 3 เดือนก็ข้ามมาบ่ได้
มาบ่ได้ กฎหมายบ่เลยเนาะ
ถูกต้องตามกฎหมายเนาะ ถ้าผู้ใดมากวดอ้ายก็บ่ได้ย้าน เพราะว่าอ้ายมี
บ่ได้ย้าน เอกสารครบ มีพาสปอร์ตท่องเที่ยว
โดย
โดย โดย โดย
ถ้ามีหยังก็อ้ายก็มีแม่นบ่ ที่ว่าแจ้งให้อัน ตม. มาช่วยได้แม่นบ่ มีเบอร์โทรแม่นบ่
เบอร์โทรนี่จักเพิ่นให้หรือก็สิให้นำอันในหั้นว่าอ้าย
เพิ่นก็ให้อยู่แล้ว เวลาเกิดอุบัติเหตุหยังมา หรือว่าถ้าอันนั้นอันนี้บ่ถูกต้องเนาะ ก็สิได้อันแจ้งโทรเตือนบอกเพิ่นนะอ้าย มันจะมีอยู่แล้วเนาะ พ่อน้องพ่อหน้าเนาะ
โดย โดย
ไปเด้อ ไปเด้อ เพิ่นว่า
โอ้ย ก็มีทางพ่อใหญ่เพิ่นเข้ามาเฮือนแล้วเพิ่นเว้าเสียงดังก็เลย
แม่น
นั่นกันเนาะ
แม่น
บัดทีนี้
หยุดพัก
แม่นอยู่ บัดทีนี้ก็สิพาทางอันอ้ายสะแบงไป
แม่น
หาสาวแอนนาบัดนี้เนาะ
โดย
ก็สิได้ไปลำนาได้มื้อนี้อ้ายเอ้ย มื้อนี้
ไปลำนาแล้วก็ไปพาเพิ่นไปโอ้ไปลมกับพ่อกับแม่น้องแอนนามื้อนี้เนาะ
แม่นอยู่ ไป
เป็นทางการเลยมื้อนี้เนาะ
เป็นทางการให้
ทางการเลย
คุยเป็นทางการ
มัดแขนหน่อยก็ได้
แม่น เพราะว่ามื้อนี้
ได้ครับ
ถ้าขอได้แล้วสิเอาน้องแอนนาไปอยู่นำเลยบ่ หรือว่าจั่งใดอ้าย
ก็ไปๆ มาๆ
โอ้
ถ้าหาเงินได้เฮาก็กลับมาสร้างมาแปลงพี้ โอ้ แล้วก็กลับไปอีก ไปหาเงิน
โดย โดย โดย
บ่แม่นว่าไปอยู่ตลอด
แม่น แม่น ก็เอาซอยกันไปหา
น้องแอนนา
เอาไปหาเงิน
ซอยกันไปหาอยู่ หากิน หาเงิน
หาทอง หาทำงานเนาะ
ครับ อยู่นี่มันก็อยู่บ่ได้ดอก เพราะว่ารายได้เฮาบ่มี
แม่น
โดย
เฮากินซุมื้อ
มีแต่จ่ายอย่างเดียวเนาะ
มีแต่จ่าย รายได้บ่มี
เพราะว่าอันนี้ก็เพื่อสิหาเข้าที่เข้าทางกันมันก็บ่ง่ายเนาะ ทางบ้านเฮาเนาะ
โดย โดย โดย
บ่คือฝั่งไทย คือว่าแหละ ฝั่งไทยมันมีงาน
ถ้าสมมุติว่า หลายเนาะ แอนนาจะไปกรุงเทพฯนี่ก็
โดย
ไปยาก
แม่น
บ่มีเงินทำพาสปอร์ตอีกก็ 6-7 พัน
แม่นอยู่ แม่นอยู่อ้าย
โดย โดย
ถ้าไปเอาตกลงว่าเอากับอ้ายนี่มันก็คือสะดวกสบาย
เพราะว่าอ้ายก็สิเฮ็ดบัตรให้เรียบร้อย
ครับ
เนาะ ไปเฮ็ดบัตรก็บ่เป็นหยังไง อยู่หนองคายก็ต่อหนองคายได้ อยู่ใกล้ไสต่อหั้นได้ แม่น มันก็สะดวกเนาะ
สะดวก
ก็มีแต่สิพาทั้งอ้ายขึ้นไปแล้วก็ติดตามตอนต่อไปเนาะ พ่อน้องพ่อหน้าเนาะ บัดนี้เนาะ โดย ติดตามว่าอ้ายขึ้นไปกับน้องแอนนาสิหาบของพ่อลุงพ่อพัวไปบ่
แม่นว่าหาบยังไง
พอไปฮอดอ้าย พอไปฮอดไฮ่ฮอดนาก็ลำไฮ่ลำนา คุยกับพ่อกับแม่ ครับ ก็สิได้ถ่ายทำให้เป็นช่วงๆ เป็นคลิปๆ เอาเนาะ
โดย
FC ก็ติดตามตอนต่อไปเนาะ
โดย
โดยว่าสิเป็นแนวใด สิสมหวังบ่ สิคุยกับพ่อแม่ขึ้นได้ส่ำใดเนาะ
ก็ไปลุ้นกันเลยเนาะ
โดยทีมงานเฮาก็สิเอาใจซอยเนาะอ้ายเนาะ
โดย
โดย ป้าอ้ายป้าเข้าไปเนาะ สบายดีอ้าย
สบายดี โดย สบายดี